Here we go ปะ Here we go again. โว้ Oh my Watcher ปิว ไม่ได้เห็นมันเนิ่นนานมาฉากนี้ Look at me I'm the winner I'm the winner ไม่ไหว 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 โยโยโยก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ก่อนที่ไปดูคลิปกันวันนี้ก็ตามสไตล์ช่องเรานะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการเล่น แล้วก็คอนเซปต์ของ deck แบบสั้นๆ ง่ายๆ ให้ได้ฟังกันก่อนนะครับ ก็สำหรับ deck เยติลิซันดรานี้นะครับ ก็จะเน้นการ summon เยติร่าย 8 ตัวนี้นะ Abominable Guardian นะครับ ด้วยการมีเยติ 2 ตัวอยู่บนบอร์ด เราก็ใช้เยติค่าร่ายถูกๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเยติ drop 1 ตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกกับการ์ดเสกเยติอย่าง Tall Tales แล้วก็ตัว Rosan Trapper นะครับ ซึ่งพอเรามีเยติ 2 ตัวบนบอร์ดเนี่ย แล้วถ้าเรามีตัว Abominable อยู่ในมือเนี่ย ตอนเริ่ม turn ตัว Abominable มันก็จะกระโดดลงไปบนบอร์ดเลยนะครับทำให้เราสามารถ summon unit cost 8 ได้ไวมากๆนะครับ ซึ่งเมื่อเราสามารถ summon ในตัวเยติร่าย 8 นี้ไปได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถเล่นคู่กับการ์ดอย่างตัว Go Get It ได้นะครับ เพื่อ summon ตัวร่าย 8 เพิ่ม เล่นคู่กับตัว God Willow Seed เพื่อ summon ตัวร่าย 8 เพิ่ม ซึ่งมันจะหมายความว่าเราจะสามารถเล่น Watcher ได้ ค่อนข้างไวนิดนึงนะครับ ไวในระดับความมีมนะครับ ไม่ได้ไวเหมือนสมัย TLC เมื่อก่อนนะ ก็ต้องจั่วหัวแล้วก็เป็นคำเตือนไว้ก่อนว่านี่ deck meme นะครับ เล่นหนุกๆ เล่นขำๆนะ ก็แล้วนอกเหนือจากท่า Watcher บิดเกมนะครับ เราก็มีท่า Pack Mentality นะครับ อย่างที่เห็นไปใน intro เมื่อกี้นะ เราสามารถเสกเยติหลายๆตัวเบิ่มๆบนบอร์ดนะครับ แล้วก็ใช้การ์ด Pack Mentality ติด Overwhelm ให้มันนะครับ ก็อะไรประมาณนี้นะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถเข้าไปดูกันต่อได้ในคลิปเลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปดูคลิปกันวันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำนั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเอง แว่นกรองแสงคุณภาพที่ได้รับการยอมรับจากเกมเมอร์ทั่วโลกนะครับ ด้วยเทคโนโลยีเลนส์อย่าง Retina X Amber ที่ช่วยปกป้องสายตาคุณจากแสงสีฟ้า รวมไปถึงความทนทานของเลนส์ที่เป็นรอยขีดข่วนได้ยาก และเมื่อพูดถึงความทนทานแล้วเนี่ย ขาแว่นของทาง Opthus ก็ถือเป็นหนึ่งในจุดขายของเขา ด้วยความสามารถในการบิดหักงอได้อย่างมีอิสระ ไม่ว่าคุณจะทำตกหรือบิดหักงอยังไง มันก็ไม่มีทางพังได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่โครงหน้าใหญ่และซุ่มซ่ามอย่างผมมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่มีปัญหาด้านค่าสายตานะครับ ทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้ด้วยนะ ก็ถ้าใครสนใจสั่งซื้อสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยครับ พร้อมใช้โค้ดส่วนลด Ozzy สามารถรับส่วนลดได้ทันที 100 บาทครับผม และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันด้วยนะครับโบรจะได้ดูผมไม่ได้นานๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไปดูคลิปเลยครับผม พบกับ Echo Zillion Echo Zillion ก็ไวใช้ได้นะ ผมควรหาเยติใช่ไหมผมควรหาเยติ ใช่ใช่ใช่ ขอเยติหน่อยครับ เราไม่อยากบล็อกอะ เราไม่อยากบล็อก บล็อกก็ได้บล็อกก็ได้ บล็อกก็ได้บล็อกก็ได้ โอ้มา โอ้มาโอ้มา
Acadia is depending on me.
ขอเยติหน่อยสิ โอ้ไม่ทำไมไม่มาเธอที่แล้วเพื่อน
That's new. You're provoking it.
เธอหน้าเรา go crazy ได้ไหมเนี่ย ผมอยากเล่น safe safe อ่ะอยากเล่น safe safe อ่ะอยากให้เยติเราได้โดดแน่ๆ โอ้มันน่าคริสตัล ตอนนี้ผมต้องลงเบิร์ชไปบล็อกก่อน
It's like tomorrow.
ถ้าเราจั่วได้
Duplicate.
ดอกแปลกตัวจะดีมาก Yes sir Yes sir แล้วเธอหน้าเรา pack
All right. Show us what you can do.
mentality ว้าว ว้าว โอ้ my Here we go ปะ Here we go again
Yeah, more stuff.
Zetsa.
เอ้ยไคลี่มันตัวใหญ่กว่าวะ
Look how tall you got. Look at that head.
เชี่ยไคลี่มันเบิ่มกว่าวะเพื่อน
That's not tamper proof. You, yeah, you. Hi.
Don't touch it. Wait!
เอา โอ้แต่ก็ยังสั่นสะเทือนอยู่นะครับ หน้าของนายนะกำลังจะแหก ตรงนี้เดี๋ยวผม go get it ได้เนาะ
Got a good feeling about tomorrow.
Go get it หรือว่า recall เฉย
Never needed it.
recall เฉยๆก็ได้เนาะ
No more wasting time.
อย่างเงี้ยแล้วก็ recall นี่ปะ หรือว่าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้มันจะได้ตีอยู่ เรา recall อย่างนี้ดีกว่า ไม่ให้มันได้จั่ว แล้วเธอหน้าเราก็โดดไปอีก2 recall ตรงนี้เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ ยังไม่จำเป็นขนาดนั้น รอแบบ turn เขาปิด mana เงี้ยราลี่แบบหลอนๆผมก็ยก
Branching out.
มาว่ะ มาแบบโหกองทัพเยติ4 7
Let's not go back to that timeline.
ขอไคลี่ตัวเล็กๆหน่อยนะครับ สับเข้าไป ดิสันได้ เดี๋ยวให้ผม Watcher ได้แล้วทุกคน
Ages pass, but I
ผม Watcher ได้
am eternal.
ผมโกเครดิตตัวเองตรงนี้ผม Watcher ได้
A dark cloud looms on the horizon.
โอ้โหเขาไปแล้ววะ เขาไปแล้วเขาไม่อยู่รอดู Watcher ว่ะ
All is still.
นี่นะครับ deck ที่เล่นอยู่ตอนนี้ไม่มีแนวบอลิติกนะ โอ้แล้วมันมาเจอ deck อย่างนี้ เจอ deck อย่างนี้เราโดนยำวะเนี่ย โอเค โอเคโอเคเยติ turn 3โอเค เยติ turn 4พูดผิด looking good
Spare a coin.
ไม่สนไม่สน ไม่สนจะเสกเยติไม่สน เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ ไม่อย่า ฆ่าเยติผม ได้โปรด เฮียมันสับเลยว่ะ มันไม่ฆ่าเยติอ่ะมันจะฆ่ากูอ่ะตอนเนี้ย มันจะฆ่าผมทุกคน เราก็อตวิโรบวกไล่8เลยป่ะใช่ไหม แต่บวกไล่8ตรงนี้คุ้มป่ะแป๊บนึงนะ บวกไล่8ตรงนี้ไม่คุ้มเนาะเพราะว่ามันยังไม่ใช่ turn ตีเราลงลิซันดราไปก่อน
Grow cold.
ลงลิซันดราไปก่อน โอ้
Sakai.
โอ้
I will remind the world of true power.
Nexus มีทับเพื่อน Nexus กูมีทับ burn กูยากหน่อย
You will do as I command.
burn กูยากหน่อย เชื่อมันเล่นได้ว่ะทุกคน Playable สับกูอีกทีเลยวะเนี่ย พี่คนนี้เขาไม่พูดพร่ำทำเพลง
The cold creeps in.
เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงอ่ะจริงๆ เฟอร์เวอร์อีกทีนึงไม่สนน่ะไม่สนน่ะ ไม่เอาอะไรเลยอ่ะจะเอาแต่หน้าคนคนนี้ โดดไปอีกตัวหนึ่งโดดไปอีกตัวหนึ่ง ไอ้ชา ไม่ไหวเบิร์นกูไม่ตายเพื่อนกูไม่มีทางโดนเกสายเต็ดมึงสามปลายตายแล้ว
Here comes a new challenger.
ไม่มีทางอ่ะ ตรงนี้แหละจัว มาซี่
Full throttle.
เอาล่ะ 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 เอาล่ะครับทุกคน เด้งเรามีฮิวไหม
This you.
เด้งเรามีฮิวไหม โอ้ไม่ โอ้ไม่ได้โปรด ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
Frost gathers.
Hey, watch the paint.
No ไม่มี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  ไม่มีไม่มี ไม่มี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 
She can take it.
ทำเรื่อง Watcher ก่อนไหมถ้าเราไม่ open เราโดน Decimate อะ ถ้าไม่ open มีโอกาสโดน Decimate อะ
Come on, hold it together.
วู้ Look at me I'm the winner I'm the winner ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เซตลูลู สีเทพเป็นไงบ้างไม่ประสบความสำเร็จครับผม ไม่ประสบความสำเร็จ หายติอ่ะมือเรามาอย่างนี้เราฮาร์ดมูหายติ โอเคสวยเลย สวยเลยแล้วก็รอจั่วดอก8แค่นั้น ไม่ตีด้วยไม่สน โอเค มืออย่างนี้มันกาแหละ กาแหละ มันกาอะไรครับทุกคน ดึงดึง
There's nothing a good giggle can't fix.
เอาไป5ก็โดดออกมาโดดออกมา เอาละ ถ้าเราลงเซตมาตรงนี้มานาเขายังมี4อ่ะ
Hey, Krabby.
โอเคไม่ใช่เซต ไม่ใช่เซตก็สบายสบายปะวะ ก็สบายสบาย เราผ่านก่อนเนาะ
They'll never see us coming.
ตีได้ตัวเดียว อ่อนแอ อ่อนแอยิ่งนัก
By frost.
ว้าว wait
Thinking faster.
ล่าไม่ได้เพื่อน ไม่มี Challenger ใจเย็น ใจเย็นไม่มี Challenger เฮียลาลี่เพื่อ4 damage ว่ะ ลาลี่เพื่อ4 damage แบบอะไร
Shatter.
แบบตึงๆผมว่าลิซาน่าบล็อกนะครับ เพราะว่า turn หน้าผมอยากเอาเยติไปตี ถ้าเอาเยติไปบล็อก turn หน้าเยติตีเดี๋ยวมัน trade ได้ เรารอยกอย่างเดียวถ้ามันลาลี่ตรงนี้อีกผมก็ยก elusive มันทิ้งแค่นั้น
The dark beckons.
อย่างนี้จั่วดีกว่า จั่วดีกว่า turn หน้ามี9 mana เล่นวิวบวก Tome ได้
My shield is yours.
แป๊บนะ ผม replace ตัวนี้แล้วก็ recall ตัวนี้เนาะ replace นี่แล้วก็ recall นี่
Embrace the cold. More than mortal, I am an Iceborn. Succumb.
ติดทับไว้อุ่นใจกว่า แล้ว turn นี้ mana เราเปิดวิวบวกโทแชนลด damage ได้
I've got your back.
เรียรัว บาเรียรัว
All the colors.
นี่ Watcher เท่าไหร่ Watcher 2อันนี้ลงไปเป็น3อีกยาวไกล
Rain, shoot, bye.
ยาวไกลใช้ได้ ผมควรลด damage มันหน่อยเนาะ ลด damage มันลงหน่อย เผื่อมีราลี่อีกทีนะ ถ้ามันราลี่อีกทีเดี๋ยวผม ยกนี่ขึ้นปะ ต้องยกขึ้นตัวหนึ่ง ไม่มี ไม่มี อย่างนี้เรา เปิดด้วย Ice Shard ก่อน เปิดด้วย Ice Shard เคลียร์ elusive ทิ้งแล้วตามด้วยไซเนน ต้อง save อ่ะ
Shadow.
เขาไซเนนเหมือนกันวะ แต่เขาก็เอาอยู่เขาก็ซัดเราได้อยู่ ตีนี่นี่โดนบล็อก ตีนี่นี่บล็อก ตีหมดเราโดนบล็อก value ได้
The ice is melting. No closer! I'll stop you!
อย่างนี้เหลือหนึ่ง turn หน้าเราก็ Ice Shard ลำบากอยู่อะ
Shield up!
turn ตี turn หน้าเราเล่น Watcher ได้ คำถามคือเราจะอยู่ถึง turn หน้าไหม หรือว่าเขาจะอยู่ถึง turn หน้าไหม
My duty's done.
A Demacian soldier is worth 10 foes.
มันจะฟอร์เดมาเซีย ก็เปิดด้วยนี่ก่อนค่า elusive แล้วก็ save elusive ก็ฟอร์เดมาเซียไม่ได้ โอเค
I am the blade in the darkness. Took the bait.
ลงเราบล็อกก่อนแล้วก็รอเล่น บิลบวกโฮม ไม่น่าตายอ่ะผมไม่น่าตายอ่ะ
Full speed ahead. Tremendo! Where are you going, Pix? What are you doing? Ooh, wildflowers. Nice.
Tread carefully.
แล้ว turn หน้าเราก็ลงได้8แล้ว Watcher ก็จะเป็นได้0แล้วเราก็จะ win หรือยัง เราจะ win ไหม ถ้าเขามีราลี่เราก็ยังไม่ win ปะถ้าเขามีราลี่เราจะ sad ปะ ไม่ก็ยังไม่ตายอ่ะ
Here I am, wherever here is.
กู Watcher ปิว ไม่ได้เห็นมันเนิ่นนานมาฉากนี้
Meet them head on! Punish restraint.
ปิวเราเด็กไม่หายปิวแล้วเหลือ3ใบ
Pledge yourself to the shadow.
อ่อนลงเยอะจริงๆ โคตรจะอ่อน สรุปเราปิดเกมด้วยไอชาร์ดแทน ปิดเกมด้วยไอชาร์ดแทน Watcher ตรงนี้แทบไม่มีประโยชน์เลย
With me.
แทบไม่มีความหมายเลย bro จริงๆ มีไม่มี Watcher ตรงนี้ก็ชนะว่ะ So slow
Vroom vroom!
ลงมาเท่ๆ ลงมาโชว์ว่าเราเนี่ยใหญ่กว่า
Oh, dizzy. And beautify!
โนวิฟายปะ เขาเด็กโนวิฟาย ไม่มี ไม่มีไม่ไหว
All is still. Class misdirect.
ทำมาเปงทำมาเปง ทำมาเป็นเข้มปะถู